เชิญครับ
เพลงก่อนนะครับเพื่อที่จะเป็น intro นะครับ หากว่าฉันมีไม้วิเศษเสกอะไรได้เอง อยากจะขอเสกของที่มี เป็นอะไรที่ดีให้เธอเสกใบไม้เปลี่ยนเป็นเรือแล่นไป ไม่จริง หากจะมีก็มีแค่บางสิ่ง สิ่งที่มีก็คือหัวใจ สิ่งที่ยังไม่เคยให้ใคร ให้กับเธอเอง อยากจะขอเสกของที่มี เป็นอะไรที่ดีให้เธอ เสกให้ฟ้ายังใสสะอาดเสกดอกไม้ให้บานสักวัน สิ่งที่ยังไม่เคยให้ใคร ให้กับเธอ สิ่งที่มีก็คือหัวใจ สิ่งที่ยังไม่เคยให้ใคร ให้กับเธอทุกคนครับ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่มอสอีกหนึ่งครั้งครับ
ครับผม
จริงๆอ่ะเมื่อกี้
ฮะ
เจอพี่มอสอยากบอกพี่มอสว่าจริงๆจะขอด้วยรักและปลาทูแต่ว่ามันดูไม่ค่อยเหมาะกับงาน
อ๋อ ใช่ เดี๋ยวจะลุกตึ้งขึ้นเต้นกันหมดนะครับผม
เดี๋ยวมันจะดูแบบเอ้ยไม่เข้ากับเนื้องานเท่าไหร่จริงๆผมชอบหัวใจละฟ้านะครับ
โอ้โหเพลงเร็วเนี่ย
ต้อง
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเขารอไปดูแกรมมี่ อาร์ เอส
อ๋อได้ครับได้ครับ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเชิญพี่มอสด้านนี้เลยครับเดี๋ยวเราจะมาร่วมพูดคุยกับพี่มอสนะครับรวมถึงคุณหมอด้วยนะครับสี่ท่านอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งนะครับขออนุญาตร่วมพูดคุยกันนิดนึงนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นโอกาสดีเลยมีทั้งคุณหมอแล้วก็จริงๆไม่อยากใช้คำว่าตัวอย่างของคนวัยเลขห้าเลยพี่มอส
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ ถึงแล้วครับ
คือพี่มอสนั่งข้างๆผมอะผมว่าผมเป็นเพื่อนพี่มอสได้
ครับ
<laughs> ผมอาจจะเป็นน้องพี่มอสแค่สองสามปีเท่านั้นถ้าเกิดคนหนึ่งผ่านไปผ่านมานะครับ
คือก็เป็นอย่างที่คุณหมอพูดนะครับคือตามวัยอยู่แล้วครับผมก็คือ check up ร่างกาย ล่าสุดก็มีต่อมลูกหมากโตนะครับแต่ว่าคือมันก็อยู่ในระยะที่ เขาเรียกว่าอะไร มันก็ คุณหมอบอกว่ามันก็คือขยายขึ้นมานิดนึงแต่ว่าไม่ยังไม่มีอันตรายอะไรนะครับแล้วก็ไขมันในเลือดสูงนะครับ อันนี้ก็ก็อันนี้ก็คือมอนิเตอร์มาตลอดครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับความดันเบาหวานยังไม่มีครับ
อืม ครับ อืม คืออย่างอย่างพี่มอสยังไขมันในเลือดสูงอีกเหรอครับ
ใช่ครับจริงๆแล้วจริงๆจริงๆสูงมาตั้งแต่อายุประมาณสัก สามสิบแล้วครับ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับก็ จริงๆเพิ่งมาเริ่มกินยาก็ช่วงประมาณสัก สองสามปีที่แล้ว
โอ้
ครับนะครับ
คืออันนี้เรียนถามคุณหมอนิดนึงครับว่า สามสิบกว่าคนเราก็ไขมันในเลือดเลือดสูงนะ
สูงได้ค่ะ แล้วก็มีกลุ่มที่ต่ำกว่านั้นอีกตอนยี่สิบกว่าก็มีค่ะ
ปัจจัย อ๋อปัจจัยมันเกิดจากอะไรครับ
เพราะว่าปัจจัยเนี่ยถ้าถ้าเป็นทางกรรมพันธุ์นะคะ ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่จริง
อ๋อ
ๆ อันตรายเยอะกว่าด้วย ค่ะ
อืมครับผม
เพราะฉะนั้นปัจจัยทั้งสองปัจจัยนะคะ ก็คือกรรมพันธุ์กับพฤติกรรมการใช้ชีวิตมีผลแน่นอนกับไขมันในเลือดสูง
อ่า
ทีนี้ถ้าสูงระดับหนึ่งอะค่ะ ก็อย่าไปกลัวการใช้ยาเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้หลอดเลือดเขาโดนทำลายจริงๆ
ครับ ญาณหรือว่าความรู้สึกที่มันแบบเปลี่ยนแปลงของร่างกายเราบ้างไหมครับพี่มอสครับ
เอ่อจริงๆแล้วสัญญาณของของเรื่องของร่างกายนะครับทั้งหมดเลยนะครับจริงๆไม่มีนะครับแต่ว่าสัญญาณของทาง
ครับ
mindset เนี่ยมันเริ่มเริ่ม set up ตั้งแต่ประมาณอายุสี่สิบห้านะครับ
อืม
คือเริ่มที่จะดูแลตัวเองมากขึ้นนะครับในเรื่องของเอ่อคือเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายนะครับ
ครับ ครับ
คือรู้สึกว่าเอ่อพอออกกำลังกายเสร็จปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกร่างกายมัน มันกระปรี้กระเป๋ามันมันโล่งอ่ะมันสดชื่นนะครับก็คือเลยชอบติดติดตรงนี้นะครับแต่ว่า
สดชื่นนะ ครับ
สิ่งที่ไม่ได้ดูแลก็คือเรื่องอาหารกับเรื่องการนอน
อืม
นะครับก็คือเพิ่งมาเริ่มแบบโฟกัสจริงๆก็ประมาณอายุสี่สิบนะครับก็ก็เริ่มเรื่องอาหารนะครับแล้วก็ จริงๆแล้ว ช่วงที่เป็นเช็คคอเลสเตอรอลนะครับก็ประมาณสองร้อยกว่าๆนะครับก็ ตอนนั้นก็หมอบอกว่าห้ามกินนู่นนี่อะไรเงี้ยครับผมก็เลย ไม่กินนู่นนี่ทั้งหมดเลยเนี่ยประมาณหนึ่งปีนะครับไม่กินไข่แดงไม่กิน
โอ้
ผักทอด เอ่ออะไรที่เป็นของมันทั้งหมดนะครับ
ครับ
ซึ่งมันก็ลงลงต่ำลงไปสองร้อยต่ำกว่าสองร้อยนะครับแล้วหมอก็ถามว่าอยากใช้อยากใช้ชีวิตอย่างนี้ได้ไหมครับผมเขาบอกว่า ไม่ได้ครับผมผมผมทำไม่ได้แน่ๆครับคือไม่ไม่กินของทอดไม่กินของมันไม่กินของผัดไม่กินไข่แดงไม่กินกะทินะครับ
ใช้ชีวิตยากเหมือนกันครับ
ซึ่งซึ่งหนึ่งปีเนี่ยผมกินแต่แบบปลาแซลมอนแล้วก็เอ่อข้าวแบบไม่ใช่ไม่มีข้าวขาวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
มันก็ ถามว่าทำได้ไหมก็คงทำได้ประมาณสักสองปีครับ แล้วก็อาจจะหลุดนะครับก็เลยตัดสินใจเออก็ทานยาดีกว่านะครับอ่า
อืม
ก็ก็ทานยาแล้วก็ ก็ก็ยังควบคุมอยู่นะครับคือคือมันโดยควบคุมโดยโดยอัตโนมัติของของอายุการใช้งานนะครับก็คือสี่สิบห้าปุ๊บเนี่ยมันก็เริ่มแบบเอ๊ะทำไมเรารู้สึกว่าเราอยากจะดูแลตัวเองมากขึ้น
ครับ
อ่ามันก็จะเป็นไปตามตามวัยของเราครับ
อืม ครับผม
ฮะ
เมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้พี่มอสพูดถึงเรื่องว่าพี่มอสเนี่ยเป็นคนมีวินัยมากแล้วก็ชอบออกกำลังกายมาก
ครับ
อยากเป็นแบบพี่มอสมาก
ก็จริงๆแล้วผมว่า เอ่อ บางทีบางทีคนอาจจะยังไม่ถึงไปแตะจุดที่ ที่มันออกกำลังกายแล้วมันมันได้แบบ มัน cardio มันแบบร้อยห้าสิบ
คือ คือหลายๆคนเนี่ยมันจะอยู่ต่ำกว่าบาร์ที่ยังไม่เจอความสุขของการออกกำลังกายไงพี่หมอพี่หมออาจจะเลยบาร์นึงขึ้นไปแล้วไหมครับ
ใช่ คือ คือคืออย่างเพื่อนบางคนก็บอกว่าอ้าวก็ เดินไปหน้าปากซอยก็ออกกำลังกายแล้วอะไรเงี้ยก็ก็ถูกครับหรือกวาดบ้านในบ้านอะไรเงี้ยซักผ้าหรืออะไรเงี้ยมันก็ออกกำลังกายแต่ว่า ออกกำลังกายของผมคือต้องต้องร้อยห้าคือหัวใจต้องเต้นร้อยห้าสิบครั้งต่อนาที เป็นเวลาสิบนาทีครับติดต่อกันนะครับผมถึงรู้สึกว่าอันนี้คือการออกกำลังกาย
โห
ครับ
คือ
คือต้อง heart rate มันต้องไปแตะตรงนั้นนะครับหรือไม่คือคือโซนอาจจะเป็นโซนสามโซนสี่อะไรเงี้ย
ครับ อืม
คือผมถึงจะแบบรู้สึกแบบมีความสุข
อันนี้แหละว่านี่คือการออกกำลังกายจริง
ใช่คือหัวใจเต้นแรงๆแล้วมันมีความสุข
อืม
ครับ คือชอบชอบแบบนั้นนะครับ
อยากเกิดเป็นพี่มอสจังเลย
แต่ว่าก็คือถ้าเกิดว่าร้อยห้าสิบแล้วเนี่ยอยากจะไปแตะร้อยห้าสิบเนี่ย คือผมก็จะดูย้อนกลับไปว่าเมื่อคืนนี้นอนดีหรือเปล่า
อืมครับ
นะครับ คือถ้าถ้านอนไม่ดีเนี่ยมันไปแตะร้อยห้าสิบมันจะรู้สึกปวดหัวนะครับ
อืม
ถ้าถ้าถ้านอนแบบโอเคไม่ไม่ได้ดีมากแต่ก็ได้นอนเนี่ย ผมก็ขึ้นไปแตะร้อยยี่สิบไม่ใช่ว่าทุกครั้งจะแตะร้อยห้าสิบตลอดนะครับก็แต่ถ้านอนดีปุ๊บเนี่ยผมพุ่งขึ้นไปแล้วผม
ครับ
โอ้โห
achieve goal แบบฉันทำได้
ลากยาวๆลากชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยแบบ
โอ้โห
ใช่ครับ
ครับ
ใช่พอพอพอออกอะไรเสร็จปุ๊บมันจะรู้สึกพอนั่งแล้วแบบ คือม่านตามันมันขยายแบบว่ามองเห็นอะไรชัดมากเลยคือมันแบบมันความรู้สึกมันแปลกมากใช่ครับ
ครับผมอันนี้เป็นอันนี้เป็นส่วนหนึ่งด้วยหรือเปล่าครับที่เลยทำให้พี่มอสทุกวันนี้เวลาขึ้นเวทีหรือขึ้นคอนเสิร์ตพี่มอสก็ยังเต้นได้ยังสามารถแบบร้องเพลงได้เพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ต้องถึงห้าสิบแบบพี่มอสอะเลขสี่บางคนก็โอ้การขยับจะลุกจะนั่งดีนี่ก็ลำบากแล้วนะครับ
ครับ ก็ก็เป็นส่วนหนึ่งครับเวลาเวลาเล่นคอนเสิร์ตนะครับเหมือนมันเหมือนกับเอ่อคนที่นำออกกำลังกายหน้าโลตัสนะครับถ้าเขาเขาเต้นไปแล้วเขาแบบ อ้าวหนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ยคนที่เต้นอยู่ข้างล่างก็อ้าว
เขาไม่จอยด้วย
มึงเหนื่อยขนาดนี้มึงนอนไหมอะไรเงี้ยมึงไม่ต้องมานำกูเต้นหรอกอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดคนข้างบนยัง
ครับ
active อยู่ข้างล่างก็จะมี
ครับ
active เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปเล่นคอนเสิร์ตแล้ว เวลาร้องไปแล้วเต้นไปแล้วรู้สึกหอบเนี่ย
อืม
มันรู้สึกหงุดหงิดตัวเองอะครับมันไม่พร้อมอะครับคือเราถ้าเล่น
ครับ
เราเต้นชั่วโมงหนึ่งเต็มที่แล้วก็ไม่มีการหอบเนี่ยรู้สึกเหมือนวันนั้นเราเออทำงานดีอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้ทุกคนที่แบบไม่เอาเปรียบคนข้างล่างด้วย
อืม
ครับ
ครับก็อันนี้เป็นเป็น
ครับ
mindset ของศิลปินตัวจริงเลยนะที่ยัง
ใช่ครับก็ก็ดีที่ที่ทำงานทางด้านนี้แล้วได้ได้เต้นได้ออกกำลังกายเกือบเกือบทุกวันนะครับ
อืม
ฮะ
สุดยอดครับครับอ่ะครับ
นิดนึงนะครับพอดีคุยเรื่องออกกำลังกาย
ครับ
heart rate พี่มอสนี่สูงมากเลยนะครับ
ครับ
แต่ว่าคือคิดว่าคงฟิตแล้วออกกำลังกายเป็นประจำเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ฟังจะไปออกกำลังกายเอาร้อยห้าสิบตามนะครับคือปกติ
อย่าอย่าไปกันนั้น
ใช่ครับคือปกติแล้วเนี่ยออกกำลังกายในผู้สูงอายุเนี่ยเราจะแนะนำ heart rate อยู่ที่สองร้อยยี่สิบแล้วเอามาลบอายุนะครับอ่าสมมุติว่าลบอายุอายุห้าสิบปีก็จะได้ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยเราจะให้แนะนำให้ออกกำลังประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของตรงนั้นก็คือคูณ ศูนย์จุดหก เข้าไปอีกทีหนึ่ง
อ่า
อ่า นะครับคือหนึ่งร้อยห้าสิบของพี่มอสเนี่ยมันคาดว่าประมาณโซนสามโซนสี่
ใช่
นะครับครับซึ่งซึ่งอ่าถ้าออกกำลังกายใหม่ๆก็อาจจะไม่ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับเอาแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ
ค่อยค่อยค่อยขยับขึ้นไปนะคุณหมอพูดตัวเลขอีกทีหนึ่งได้ไหมครับเผื่อคนดูทาง
ใช่
Facebook อยู่จะลองไปคำนวณกับอายุของตัวเองครับ
ก็เป็นอันนี้สูตรง่ายๆนะครับก็จะเป็นสองร้อยยี่สิบลบกับอายุนะครับ
ครับ สองร้อยยี่สิบลบ
อ่าเราก็จะได้ตัวเลขเป็น maximum heart rate ออกมาทีนี้คำแนะนำก็คือเราออกกำลังกาย
ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ maximum อันนั้นนะครับ
อืมครับ
ร้อยยี่สิบก็ก็โอเคร้อยยี่สิบก็น่าจะ
ลบอายุ
คือไม่
ออกกำลังกายแล้ว
ไม่ต้องเลขห้าพี่ผมร้อยยี่สิบเดินบน
ไม่ต้อง
treadmill ผมก็แบบ เดินจ้ำแล้วเหมือนรีบจะไปกินข้าวเที่ยงแล้วครับ
ครับ
ครับอันนี้ถามพี่มอสนิดนึงดีกว่าในฐานะที่ไม่อยากพูดเลยว่าพี่มาพี่มอสอ่ะคือเข้าเลขห้าแล้วใช่ไหมครับ
เข้าแล้วครับ
พอเราได้เห็นว่าโรงพยาบาลวิมุตเราจัดแคมเปญ Healthy ห้าสิบ
ครับ
plus แบบเนี้ยครับใน feel ความรู้สึกของคนที่แบบอ่ะเราก็ถือว่าเป็นกลุ่ม target ของแคมเปญนี้เหมือนกันรู้สึกยังไงบ้างครับพี่มอสครับ
ครับ ผมผมว่าเออเป็นเป็นการที่ดีนะครับคือคือ เอ่อบางทีเนี่ยเราเราใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเราก็ไม่รู้ว่าเอ่อชีวิตเราจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
ครับ
มันก็จะมีเอ่อเหมือนกับเป็นคนที่ขี่ม้าขาวมาช่วยเราครับ
ครับ
คือก็ให้คำแนะนำที่ดีแล้วก็บางที โอเคเพื่อนคนที่อยู่ข้างๆเราแนะนำก็ ก็ก็ดีครับแต่ว่าไม่รู้ว่าข้อมูลที่เขาได้รับมามัน มัน
ถูกต้องหรือเปล่า
ถูกคัดถูกคัดกรองหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตรงประเด็นนะครับพอพอเรามีแพ็กเกจแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยผมว่าผู้เชี่ยวชาญนะครับแล้วก็ ข้อมูลต่างๆที่ที่อยู่ในแพ็กเกจทั้งหมดนะครับผมคิดว่าทางโรงแรมวิมุตเนี่ยเขาคัดกรองมาอย่างดีแล้วว่าสิ่งที่เราจะให้ข้อมูลนะฮะ information กับคนที่เป็น ห้าสิบ plus นะครับหรือคนที่ต้องการดูแลตัวเองนะครับผมว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ย
ครับ
น่าเชื่อถือนะครับแล้วก็ หลายๆคนที่ กำลังจะเริ่มดูแลตัวเองนะครับผมว่าก็เริ่มจากแพ็กเกจนี้ก่อนนะครับก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับแทนที่จะไปเริ่มต้นอะไรที่มันสเปซสปะนะครับดูถ่าย
ครับ
ไอ จี ปุ๊บแล้วก็อ่าอันนี้เออใช่ใช่ใช่แล้วก็ตอบตัวเอง
ครับ
หน้า ไอ จี นะครับแล้วก็ทำมัน ผมว่ามันก็ อาจจะผิดผิดถูกถูกนะครับ
อันนั้นจะดูเชื่อคนง่ายเป็นนิดนึงครับส่งมาตามไลน์นะเป็นแบบ broadcast message ส่งมา
ใช่ ใช่ครับ ครีมอันนี้หน้าขาวโอทาปุ๊บพังเลย
ครับ
คือต้องต้องผมว่าก็มันก็มีจุดที่ที่น่าเชื่อถือนะครับเราก็ไปหาจุดนั้น
ครับ
นะครับ
ขออนุญาตเสริมเสริมนิดหนึ่ง
ครับ
เอ่อเสริมคุณมอสนิดหนึ่งจากที่คุณหมอสองท่านกล่าวไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันมีโรคภัยเยอะมากเลยที่มันเริ่มเสื่อมแต่เราไม่รู้ตัว
ครับ
หรือมันอันตรายแต่เราไม่รู้ตัว จนกว่ามันจะมันจะเลยเถิดไปแล้ว
ครับ
นะครับ อันนั้นนี่แหละฮะอันนี้คือวัตถุประสงค์ของการที่เราจัดงาน Healthy ห้าสิบ plus ตรงนี้
ครับ
ก็คือนอกจากการที่เรามีการตรวจร่างกายมีให้คำปรึกษาฟรี ไม่ว่าจะการตรวจมวลกระดูก ตรวจสแกนเท้า เรื่องการตรวจไขมันในเลือดโดยเครื่อง InBody
ครับ
หรืออื่นๆอีกเยอะแยะที่เรามีบริการฟรี เรายังมีแคมเปญในราคาพิเศษ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นท่านเลือกได้เลยครับกับเหมาะสมกับเพศ กับวัยกับความสนใจ กับอาชีพกับอะไรของท่านกับพฤติกรรมของท่าน
กับพฤติกรรม ครับ ครับ
นะที่จะเหมาะสมใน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 ราคาพิเศษ อันนี้ต้องฝากเชิญชวนเลยนะครับ
อืม
ถ้าเพื่อนท่านใด ติดตามทางผ่าน Facebook Live แล้วเนี่ยก็ก็อยากให้ทราบว่าเรามีแคมเปญพิเศษเพื่อการนี้โดยเฉพาะก็เชิญชวนทุกท่านเข้ามาร่วมใช้บริการได้เลยครับผมครับ
ครับ ครับผมคือไม่ไม่ใช่แต่เฉพาะคนที่รับชมอยู่นะครับ ถ้าเกิดมีผู้ปกครองคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา หรือคุณพี่ที่อายุพอสมควรแล้วเรื่องของแคมเปญที่โรงพยาบาลวิมุตเนี่ยเรามีจัดเพื่อให้เหมาะสมกับพฤติกรรมการใช้ชีวิต แล้วก็อายุของท่านอยู่แล้ว ก็ยังไงก็เรียนเชิญนะครับ
ครับก็อย่างที่ คุณคุณหมอบอกนะครับก็คือถ้าถ้า เราสามารถเอาเงินไปไปทำอย่างอื่นได้นะครับโดยที่ทำให้เราแบบ บางทีอาจจะทำให้เราแบบ เจ็บป่วยก็ได้นะครับผมว่าถ้าเป็นผมผมการลงทุนที่ดีก็คือลงทุนกับร่างกายตัวเองเนี่ยผมว่าดีที่สุดแล้วนะครับ
ครับ ครับ
คือบางทีคนอาจจะมองรอบๆตัวไปออกจากตัวไปหนึ่งเมตรแล้วก็ แล้วก็ดูแล้วก็แบบเออมันไม่ได้เกี่ยวกับชีวิตเราแต่จริงๆแล้วผมผมผมเริ่มมองกลับมาที่ตัวเองนะครับตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ที่อายุสี่สิบห้าแล้วนะครับ ระยะหนึ่งเมตรเข้ามาเนี่ยคือเริ่มมองตัวเองเป็นหลักนะครับแล้วก็การลงทุนกับตัวเองนะครับ ออพอลงทุนแล้วปุ๊บถ้ามันดีกับตัวเองผมผมผมเชื่อว่าการลงทุนนั้นมันน่าจะ success
อืม
นะครับก็ก็ลงทุนดีกว่านะครับและยิ่งมีแพ็กเกจ เป็น พิเศษด้วยนะครับก็ ผมว่านี่น่าลงทุนนะเป็นโอกาสที่ดีครับ
ครับผม
ครับผม
ก็เชื่อว่าหลายๆคนฟังตัวอย่างของคนที่ ห้าสิบ plus แล้วเนี่ยเข้าเลข ห้า แล้ว แต่ยังมีสุขภาพที่แข็งแรงแบบนี้ เชื่อว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนลุกขึ้นมาขยับร่างกายหรือว่าดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับ ก่อนที่จะไปปิดท้ายที่คุณหมอมินนะครับ พี่มอสฝากผลงานนิดนึงได้ไหมครับ เมื่อกี้เราแอบพูดเรื่องคอนเสิร์ตกันไปหน่อยนึง
อ๋อครับผมก็ก็เดี๋ยวอีกไม่ถึงไม่กี่วันนะครับอีกไม่เกินสิบวันนะครับก็จะได้ได้เจอกันที่คอนเสิร์ต
ครับ
Grammy อาร์ เอส ครับ
ครับ
ที่ Impact ครับผม
แอบบอกตรงนี้ครับกด
เดี๋ยวต้อง ฟิตร่างกาย
หาบัตรไม่ได้ครับพี่มอสผมผมผมอยากไปมากผมหาบัตรไม่ได้ครับ
ผมผมผมเองก็ยังหาไม่ได้เลยครับ
โอเคครับผม
ไม่ให้จองภายในด้วย
ครับขอบขอบคุณพี่มอสนะครับติดท้ายที่คุณหมอมณฑรัตน์นิดนึงแล้วกันครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการที่เราเลขห้าขึ้นไปแล้ว
ครับ
ห้าสิบ plus ไปแล้วเรามีวิธีการดูแลตัวเองอย่างไรครับเพื่อให้เราเนี่ยเป็นอาจจะเป็นผู้สูงอายุที่สุขภาพแข็งแรงทั้งกายทั้งใจครับ
กายทั้งใจนะคะก็มีหกอนะคะก็คืออาหาร อากาศ ค่ะอารมณ์ต้องดีนะคะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อย่าอดนอนนะคะแล้วที่สำคัญก็ออกไปตรวจสุขภาพกับแพทย์ที่โรงพยาบาลวิมุตนะคะ
มากๆครับขอบคุณครับอ่ะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปร่วมกันนะครับก็เชื่อว่าใครที่ได้ฟังวันนี้แล้วเนี่ยก็น่าจะต้องมีแรงบันดาลใจในการดูแลตัวเองกันมากขึ้นแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ถึงเลขห้าก็ตามแต่ก็เชื่อว่าหลายๆคนคงกลับมาย้อนดูแล้วก็สังเกตตัวเองอีกหนึ่งครั้งว่าเราพร้อมหรือไม่พร้อมยังไงนะครับลำดับนี้นะครับผมขอเรียนเชิญนายแพทย์สมศักดิ์อัครศิลป์นะครับขึ้นถ่ายรูปร่วมกับ
ขอบคุณครับ
ด้านบนเวทีเลยนะครับท่านต่อไปนะครับนายแพทย์วิชิตกังวลกิจนะครับแพทย์หญิงณัฐธิดาแสงประสาทนะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่มอสอยู่ด้านบนเวทีด้วยเลยนะครับ สำหรับท่านที่อยู่ที่โรงพยาบาลวิมุตแห่งนี้รวมถึงท่านที่รับชมผ่านทางไลฟ์ด้วยนะครับสามารถติดตามข่าวสารและก็กิจกรรมดีๆของโรงพยาบาลวิมุตได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ แอท วิมุต Hospital ก็ได้นะครับเป็น ไลน์ Official ของทางโรงพยาบาลนะครับหรือว่าจะติดตามผ่านทางเพจ Facebook ก็ได้ที่วิมุตเจ็ดเก้าศูนย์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 นะครับซึ่งเป็นสายตรงของโรงพยาบาลวิมุตครับ ก็วันนี้ก็ทำการเตรียมพร้อมแล้วก็การดูแลตัวเองนะครับ คุณหมอย้ำเสมอว่าอยากจะดูแลก่อนการรักษานะครับท่านไหนที่เดินผ่านไปผ่านมาอยู่ที่โรงพยาบาลวิมุตแห่งนี้หรือว่ารับชมผ่านทางไลฟ์ก็หันมาดูแลตัวเองสังเกตอาการตัวเองนะครับว่าเราเนี่ยมีความผิดปกติหรือมีความเสื่อมตรงจุดไหนบ้างแล้วก็รีบปรึกษาพบแพทย์เป็นการป้องกันก่อนที่จะเกิดอาการหรือว่าโรคที่มันหนักกว่าเดิม